ถ้าหนีได้ กูหนีไปนานแล้ว ดูสิ มันเปลี่ยนแถวบ้านกูไปขนาดนี้อ่ะ <laughs> ยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม เลอะเทอะ ถ้าไม่อยากอยู่ กูต้องพยายาม
อ้าวเฮีย ไม่เจอตั้งนานมามาเต้นด้วยกัน
ลูกมึงก็ทำอร่อยเหมือนกันนี่หว่า เผลอๆจะอร่อยกว่ามึงอีก ดูถูกไม่ได้เลยเด็กสมัยเนี่ย
เตีย พรุ่งนี้มาอีกปะเนี่ย
พรุ่งนี้เขาเต้นอาราบิกกัน แล้วยิ้มทำไม ที่เนี่ย ว่าว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม เพราะมันดีกว่าเดิม